ก่อนค่ะ
ก่อนเลยโอเคสวัสดีค่ะนายนายนะคะรับบทเป็นลลินค่ะ
อ่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เฟรนค่ะ รับบทเป็นนานาค่ะ
ค่ะ character ในเรื่องนี้เป็นยังไง
จากดูจากโปสเตอร์ก่อนละกันถ้าจะเดาง่ายที่สุดเลยก็ เป็นเขาเขียนอยู่ว่าเป็น CEO ใช่ค่ะก็คือเป็น CEO จะเป็นพี่คนโตด้วยเป็น CEO ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรียกว่าเป็นคนที่ควบคุมเป็นฝั่งควบคุมทุกอย่างเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำธุรกิจเป็นพี่คนโตดูแลน้องๆในบ้าน
ของเฟรนนะคะ character ในเรื่องเนี่ยก็เป็นบอดี้การ์ดของ ขอโทษ <laughs> ในเรื่องก็จะเป็นบอดี้การ์ดของคุณละลินค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของพี่ฟอร์ด ก็ตัวนานาเนี่ยก็จะเป็นสาวเชียงใหม่เจ้า ก็คือเรียกได้ว่าเป็นตัวละครเดียวที่ค่อนข้างจะโดดออกมาจากเรื่องนี้พอสมควร เพราะว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัด แล้วก็กับ คุณลลินก็คือเขามีความเป็น CEO สูงมาก มันจะมีความ contrast กันมาก แต่ใน part ของบอดี้การ์ดเนี่ย ทุกคนก็ต้องรอดูว่ามันจะเอ๊ะอะไรยังไง ใช่ค่ะ
อันนี้ถือเป็นเรื่องแรกของคู่
ใช่ค่ะเรื่องแรก
เป็นยังไงบ้างคะ
เรียกว่ากดดันมากจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยที่รู้ว่าต้องเล่นเรื่องเนี้ยก็คือกดดันแบบว่า เครียดเครียดมากๆกดดันแต่ว่าพอเล่นไปสักพักหนึ่งแบบว่าทุกๆทุกๆซีนทุกๆฉากเหมือนทุกๆวันที่มาถ่ายอะค่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ได้กดดันขนาดนั้นทุกคนเพราะด้วยความที่ทุกคนในกองเป็นกันเองด้วยแล้วก็ อยู่กับน้องด้วยใช่น้องก็ทำให้เราเหมือนกับว่าคนมันสนิทกันอะมันก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นแล้วก็พอทุกคนเป็นความมีความเป็นมืออาชีพอะค่ะมันทำให้งานไวมันทำให้เรารู้สึกว่า เออจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเท่าที่เราคิด
ใช่ของเฟรนก็คล้ายๆกันค่ะ เพราะว่าเราก็ทั้ง cast มาด้วยกัน แล้วก็เราก็รู้จักกันมาก่อนด้วย ก็ไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสมาแบบ มาเล่นซีรีส์ด้วยกันเนาะกว่าเราจะผ่านอุปสรรคก่อนที่จะเปิดกล้องมาคือหนูรู้สึกว่าทุกอย่างมันผ่านไปไวมาก ตั้งแต่เราเริ่มโปรเจกต์กันที่แบบเราได้มาเจอกันแบบจริงๆอ่ะก็คือประมาณพฤศจิกาปี 2025 ใช่ ก็ประมาณ 2-3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก อย่างตัวหนูก็จะมีในเรื่องของการแบบบู๊ ซึ่งในชีวิตประจำวันเราไม่ได้ไปต่อยใครอยู่แล้วนะคะ <laughs> แต่ด้วยความที่เป็นบอดี้การ์ดมันก็จะต้องแบบไปฝึกฝนทักษะทางด้านนี้เพิ่ม หนูก็ค่อนข้างที่จะแบบ กดดันตัวเองในเรื่องของการถ่ายทำ เพราะว่าเรื่องนี้หนูขอเล่นเองแบบไม่ต้องใช้ stand-in เลย แล้วก็ ไปฝึกเพื่อที่ว่าพอมาถ่ายในวันจริงอ่ะมันจะได้ ไม่ใช้ระยะเวลานานมาก เพราะว่าเรื่องเนี้ยหนูพูดเลยว่าทุกคนคือความจำดีมาก บทนี่คือแบบซีนนี้คือแบบพรืดอย่างนี้เลยอะค่ะ คือบทมันยาวมากแล้วทุกคนแบบมืออาชีพมาก flow มาก พวกหนูก็ทำการบ้านกันค่อนข้างหนักมากๆ
ความยากของคืออะไร อะไรยากที่สุด ในเรื่องนี้
เรียกว่าการเข้าใจ character เข้าใจตัวละครค่ะยากที่สุดก็คือ
ใช่ใช่ใช่
การที่เราจะต้องเข้าใจว่าตัวละครนี้คิดอะไรอยู่หรือว่า เขาเป็นคนคนนี้ ทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้ออกมาเพราะว่าเวลาเราแสดงทุกอย่างอะไรเราก็จะเป็นตัวเราเราก็จะความคิดเราสมมติว่าเราอ่านบทปุ๊บ เขาบอกว่าคนนี้หิวข้าวเราก็จะหิวข้าวในแบบหนึ่งแต่ตัวละครจริงๆมันจะต้องหิวข้าวในอีกแบบหนึ่ง
ในแบบของเรา ในหิวข้าวในแบบของนายนาย ให้ดูหน่อย
อ่า อ่า
ก็หิวแบบเราก็แบบหิว
<laughs> แล้วถ้าเป็นละลินละลิน
แล้วลินก็จะแบบ
เอากาแฟมาให้ฉันหน่อยสิ
ไม่พูดเขาจะไม่พูดเลยเรื่องนี้เขาไม่คุยกับใคร
<laughs> ไม่จริงเธอสั่งฉัน
อุ้ย อุ้ย
<laughs> วิ
ออกคำสั่งเลยเหรอ
ไม่ใช่
ศึกษาเยอะ เรียกว่าใช่ค่ะคือในชีวิตจริงมันแตกต่างกับชีวิตจริงเดี๋ยวเพราะเราไม่ใช่ CEO เราไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรแล้วเราก็ไม่ใช่คนรวยล้นฟ้าแบบนั้น
รวยมากเรื่องนี้รวยมากจริง
ใช่คือคนรวยเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรมาดเขาจะมีมาดของเขาแล้วในชีวิตจริงเราไม่ได้เป็นคนมีมาดอยู่แล้วเราเป็นคนแบบอะไรก็ได้แต่คราวเนี้ยเขาไม่อะไรก็ได้แหละก็คือยากเลยหนึ่งแล้วก็สองยากที่สุดเลยก็คือ เรื่องรูปร่าง เรื่องรูปร่างเพราะว่าตอนก่อนที่จะได้รับเล่นเรื่องเนี้ยค่ะไม่ได้ผอมเพรียวเท่านี้ <laughs> เรียกว่าเป็นคนแบบว่า อวบเลยดีกว่าก็เลย เหมือนจำเป็นที่จะต้องลดน้ำหนักภายในเวลาแบบเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรื่องภาพลักษณ์ให้เป็น CEO อะไรแบบนี้
ใช่มันจะต้องแบบเป๊ะด้วยความที่เขาต้องใส่ชุดตลอดเวลาดังนั้นแบบว่าต้องลดน้ำหนักแบบเกิน10โล เกิน10โลในเวลาเดือน
โอ้
ๆเก่ง
เยอะนะ
เยอะมาก
เห็นว่าเราบอกว่าเจอกันเมื่อพฤศจิกาที่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ที่ว่ามาร่วมงานกันแต่ว่าคือรู้จักกันมาก่อน
แล้ว ก่อน
แต่ว่าที่
ใช่
อ่ะ
จะมาอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อยู่ด้วยกันตลอดเวลา
มันต้องเจอกันแทบตลอดเลยตั้งแต่เขาเรียกว่าอะไรอะ cast workshop คือเวิร์กช็อปก็ต้องเวิร์กช็อปคู่ไปถ่ายรูปทุกอย่างคือมันเจอกันแทบจะแบบว่า
เวิร์กช็อป
อาทิตย์ละหลายๆวันมากๆอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งต้องขั้นต่ำ3วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยต้องคุยกันตลอดเวลาเลย
ใช่รู้สึกว่า
จะมี
มีหลายๆอย่างคล้ายๆกันแต่ก็มีหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะ คนละแบบ
เคมีในเรื่องอ่ะ
<laughs> เคมีในเรื่องเหรอคะ
เอ๊ะ ไม่
บอดี้การ์ดกับบอสสาวหรือเปล่า
จริงๆมันดูเหมือนแบบนั้นใช่ไหมคะแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
แต่อยากให้ดูในเรื่อง
อ่า มีอะไรในกองถ่าย
ใช่
มีอะไรที่เรายังไม่รู้
ใช่ค่ะ
อ่า โอเคให้ฝากแฟนติดตามเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องแรกของเราทั้งคู่เลย
ถูกไหม
ได้ค่ะยังไงก็ขอฝากพี่นายนายแล้วก็เฟรนด้วยนะคะสำหรับเรื่อง Yesterday the Series รอยรักวันวานนะคะก็จะ on ในวันที่ 9 กุมภานี้เนาะในทาง VTV Original ค่ะทุกคนสามารถติดตามได้ทุกๆวันจันทร์เวลา2 ทุ่ม
ถูกต้อง
ค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคนก็ทุกคนในเรื่องคือตั้งใจมากค่ะเพราะว่า เป็นหนึ่งเรื่องที่ยากแล้วก็ใช้เวลาอันสั้นมากในการทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วพวกหนูก็เชื่อว่า เราทำออกมาได้ดีมากๆเกินคาดที่เราคุยกันไว้ด้วยซ้ำแล้วก็คิดว่าแฟนๆทุกคนจะต้องชอบแล้วก็รักในตัวละครทุกคนมากแน่ๆค่ะขอฝากด้วยนะคะ Yesterday ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอสองคนอันนี้นะคะ